ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คาดไลน์อัพเชลซีหลังทุ่มหมดหน้าตักเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ ช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้ไม่มีทีมไหนที่สร้างความฮือฮาได้เท่ากับเชลซี หลังพวกเขาทุ่มเงินเต็มสูบเสริมทัพเต็มที่ ล่าสุดก็ใกล้จะได้ตัวโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์ดาวโรจน์ชาวเบลเยียมมาร่วมทัพในเร็วๆนี้ สิงโตน้ำเงินครามอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่โดยท็อดโบลี่เจ้าของสโมสรทุ่มเงินไม่อั้นให้กับเมาริโซโปเชติโนเสริมแกร่ง เพื่อให้ทีมมีขุมกำลังที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อพร้อมที่กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นับตั้งแต่ที่โบลี่เข้ามาบริหารเชลซี เขาสร้างสถิติในการซื้อนักเตะหลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่นเอนโซ เฟร์นันเดสจากเบนฟิก้า ค่าตัว หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์เมื่อช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม และล่าสุดมอยเซสไกเซโดจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ สำหรับตอนนี้มีรายงานว่าพอชยังรู้สึกไม่หนำใจในการเสริมแกร่ง เพราะเขาต้องการสร้างแดนกลางสิงห์บลูให้เพอร์เฟกต์ที่สุดโดยเตรียมจะคว้าตัวลาเวียมาเล่นร่วมกับเฟร์นันเดสและไกเซโด ถ้าหากทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ งานนี้นายใหญ่ชาวอาร์เจนตินน่าจะมีแผงมิดฟิลด์ในดวงใจแล้ว นั่นก็คือสามประสาน แอล เอฟ ซี ได้แก่ลาเวียเฟร์นันเดสและไกเซโด ส่วนคอนเนอร์กาลาเกอร์กับคานี่ชุกวูเมกาน่าจะคอยเป็นกำลังเสริมที่ดี แต่ถ้าหากสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ก็มีสิทธิ์ที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมได้เช่นกัน ขณะที่ในตำแหน่งแบ็กโฟร์แมริสเจมจะมีปัญหาบาดเจ็บในเกมเสมอลิเวอร์พูลแต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร นั่นทำให้กัปตันทีมจะเป็นตัวหลักในแนวรับ โดยมีเบนชิเวลยืนประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้าย แม้ว่าเชลซียุคโปเชติโนจะเป็นทีมคนหนุ่ม แต่พวกเขายังมีผู้เล่นจอมเก๋าอย่างเตียโก้ซินวา ซึ่งอายุ สามสิบแปด ปีแล้ว ที่มีทั้งประสบการณ์และความเป็นผู้นำ จะทำหน้าที่คอยประคองรุ่นน้องอย่างลีวายโควิลกับอักเซลดีซาซีซึ่งทำประตูตีเสมอหงแดงในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้โปเชติโนยังมีเวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งสามารถพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองตอนเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำคัญในเกมรับ ทันทีที่เขาหายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง ในส่วนของแดนหน้าตอนนี้โปเชติโนมีตัวเลือกเอาไว้ในใจแล้วนั่นก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูแต่เนื่องจากนักเตะได้รับบาดเจ็บหนักต้องพักหลายเดือน นั่นทำให้นิโคลัสแจ็กสันได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง ขณะที่แนวรุกฝั่งซ้ายตอนนี้เชลซีมีลุ้นคว้าไมเคิลโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลสมาเสริมแกร่ง และถ้าหากได้ตัวมาจริงๆพอชคงจับเขาลงสนามทันที ส่วนทางฝั่งขวาเป็นหน้าที่ของราฮีมสเตอร์ลิง นอกจากนี้ยังมีมิคาโลโมริกที่พร้อมสอดแทรกลงตัวจริงได้ คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงเชลซีหลังเสริมแกร่งเต็มสูบ ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชส กองหลังลิสเจมส์ เตียโกซินวา ลีวายโควิล เบนชิเวล กองกลางมอยเซสไกเซโด เอนโซเฟร์นันเดส โรเมโอลาเวีย กองหน้าไมเคิลโอลิเซ่ นิโคลัสแจ็กสัน ราฮีมสเตอร์ลิง อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Official ลาซิโอยืมลูก้าเปเลกรินีแบ็กซ้ายชาวอิตาเลียนของยูเวนตุสมาใช้งาน สอง ฤดูกาลพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาด Official อูนิโอนเบอร์ลินคว้าเควินโฟลันกองหน้าดีกรีทีมชาติเยอรมนีจาก อาร์ เอส โมนาโกด้วยราคา สี่ ล้านยูโร บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก Official อาร์ เอส โมนาโกคว้าวิลฟริดซิงโกแบ็คขวาทีมชาติไอวอรี่โคสต์จากโตริโนด้วยราคา สิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด Official ลูตันทาวคว้าทิมครูผู้รักษาประตูจอมเก่าชาวดัตช์จากนอริชซิตี้โดยที่ไม่มีการเปิดเผยทั้งเรื่องค่าตัวและสัญญา Official อัลฮิลาลคว้ายาซินบูนูผู้รักษาประตูทีมชาติโมร็อกโกจากเซบียาโดยราคารวมโบนัส ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก วาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นของฟาวเอฟเบสตุตการ์ดผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อย เตรียมเซ็นสัญญาและเปิดตัวในฐานะแข้งใหม่หงแดงอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ไมเคิลโอลิเซ่กองกลางดาวดังคริสตัลพาเลซที่มีข่าวกำลังจะย้ายไปเชลซีตัดสินใจขยายสัญญากับต้นสังกัดออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรียบร้อย เชลซีเลือกเดินออกจากการเจรจาคว้าตัวโอลิเซ่หลังจากที่คริสตัลพาเลซเตรียมที่จะเอาเรื่องฐานติดต่อทาบทามนักเตะแบบผิดกฎ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เชลซีเตรียมยกระดับความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับบาร์เล่บาโคล่าตัวรุกดาวรุ่งโอลิมปิกลียงหลังจากที่พลาดได้ตัวโอลิเซ่ข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยังคงอยากได้บาโคล่าอยู่เช่นกันถึงแม้ข้อเสนอเงิน สามสิบห้า ล้านยูโรที่ยื่นไปขอซื้อดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ถูกลียงปัดทิ้งเรียบร้อยก็ตามข่าวจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport นอกจากนี้สิงห์บลูแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวแบรนแดนจอห์นสันกองหน้าทีมชาติเวลส์ของ Nottingham Forest และได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับนักเตะแล้วด้วยข่าวจากการเดียน ฟอเรสต์ตั้งค่าตัวจอห์นสันไว้ที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งนอกจากเชลซีแล้วท็อตแนมฮอสเปอร์และเบรนท์ฟอร์ดต่างอยากได้ตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเช่นกันข่าวจากการเดียน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลต่างได้รับแจ้งจากไบเยิร์นมิวนิกว่าแรนกราเฟนแบร์กกองกลางดาวรุ่งชาวดัตช์จะไม่ถูกขายให้ใครณตอนนี้ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน อย่างไรก็ตามทั้งปีศาจแดงและหงแดงยังคงจับตาดูสถานการณ์ของกราเฟนแบร์กซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายของตลาดข่าวจากฟาบริโซโรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเฝ้ารอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากอเมริกลาป็อกเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ชาวสเปนิชหลังจากที่พวกเขาตอบรับข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ในการขอซื้อตัวลาป็อกเรียบร้อยข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเร่งเจรจาเรื่องสัญญากับโมฮัมเหม็ดคูรุสกองกลางตัวรุกดาวเด่นของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมขณะที่อาแจ็กก็เฝ้ารอข้อเสนออย่างเป็นทางการจากเวสต์แฮมในการขอซื้อตัวสตาร์ทีมชาติกาหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีข่าวจากฟาบริโซโรมาโน ตอนนี้อาแจ็คตั้งค่าตัวคูดุสไว้สูงกว่า สี่สิบ ล้านยูโร ข่าวจากฟอเรียนแพลตเทนเบิร์ก นอกจากนี้ขุนค้อนกำลังอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองกับฟาวเอฟเบสตุตการ์ดเรื่องขอซื้อตัวคอนสแตนตินอส มาฟโลปานอสเซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์ทีมชาติกรีซซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรข่าวจากฟอเรียนแพลตเทนเบิร์ก ฟูแล่มและแอสตันวิลล่าต่างกำลังให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับกอนซาโลมอนเตียวแบ็กขวาดีกรีแชมป์โลกชาวอาร์เจนตินของเซบียาโดยเซบียาจะไม่ตอบรับข้อเสนอขอยืมตัวเพราะต้องการปล่อยดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีแบบขายขาดเท่านั้นข่าวจาก ที วาย ซี Sport Nottingham Forest ยื่นข้อเสนอเงินจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัสจำนวนหนึ่งให้ อาร์ เอส โมนาโกพิจารณาเรียบร้อยเพื่อขอซื้อตัวยูซุฟโฟฟาน่ากองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศสข่าวจากเดวิดออสติน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ